ป๊าดเห็ดแดงก่อก็ยังมีให้เก็บทุกคน ดอกหนามากสาวเปีย ป๊าดเป็นหมู่เลยครับเห็ดองนก เมื่อกี้ก็ได้ดอกหนึ่งเนาะสาวเปีย
ค่ะ
ดอกอย่างสวยเลยครับแต่มีดอกเดียว
โอ้ย
ป๊าดตรงนี้เป็นจุ่มเลยครับทุกคน อยู่กันเป็นกลุ่มเลย ยังมีเป็นหมู่ให้เห็นเนาะสาวเปีย
ค่ะ ดอกหลงเหลือเนาะ ตรงที่ใบไม้ปิดค่ะ
ดินนี่แห้งขนาดเลยนะครับ เห็ดนี่อยากหมดแล้วครับทุกคน สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาพ่อใหญ่แม่ใหญ่ FC เก่า FC ใหม่แล้วก็ผู้เข้ามาชมทั่วโลกของบ่าวไทยและสาวเปียทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาพบกับพวกผมในช่องเดินป่ากับบ่าวไทยเหมือนเดิมครับ วันนี้ก็วันที่ 18 แล้วนะครับ เดือนธันวาคมปีพ.ศ. 2565 ครับ พิกัดป่าหมายก็ป่าเดิมครับ พิกัดป่าบ้านบกครับตำบลห้วยข่าอำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลราชธานีครับ หลังจากเมื่อวานบ่าวไทยกับสาวเปียหมานมากครับทุกคน เก็บเห็ดอยู่เวิ้งเดียว เก็บจนสาวเปียจนว่ามือสั่นครับ เก็บเวิ้งเดียวจนว่าเกือบเต็ม2ตะกร้าครับ หมานมาก สุดท้ายเลียมไปเลียมมาขึ้นไปหาที่เก่าครับ ไปหมานเห็ดหลังแรกตอนสุดท้าย เต็มจนล้น2ตะกร้าครับทุกคนหมานมาก เมื่อวานเห็ดได้เกือบ5โลครับ หมานมากๆเลย วันนี้บ่าวไทยกับสาวเปียก็มาสายแล้วนะครับ ทุกคนมาถึงป่า7 โมงกว่าแล้วครับ อากาศหนาวมากครับผม อากาศนี่ยังไม่เท่าไหร่นะครับ ลมอีกครับ ลมตั้งแต่เมื่อวานลมแบบแรงมาก วันนี้บ่าวไทยกับสาวเปียตั้งใจว่าจะรีบหาคลิปครับผม รีบกลับไปลงคลิปแล้วก็จะไป ลองไปส่องเห็ดบดขอนครับ ที่ป่าบ้านหนองเม็ก ก็มีพี่น้องหลายคนได้ครับเผื่อ บ่าวไทยกับสาวเปียจะได้จะหมานเขาบ้าง ไปครับทุกคนเดี๋ยวไปรอลุ้นรอรับชมนะครับว่าวันนี้บ่าวไทยกับสาวเปียจะหมานเห็ดอะไรบ้าง ไปกันเลยครับ ดอกแรกแหกหมานวันนี้เนาะสาวเปีย
ค่ะ
เป็นเห็ดองนกครับผม
ตรงเมื่อวานเนาะ
ที่เดิมเนาะ
ค่ะ
ที่ลากยาวๆเมื่อวานเนี่ยครับ วันนี้มีแค่นี้ทุกคน
สเปียเห็นอีกอยู่ดอกหนึ่ง
ไหน
อยู่ทาง
วันนี้มาสายแล้วเนาะสาวเปีย หนาวมากครับทุกคน ลมนี่ก็ลมแบบโอ้โหแรงจัดเลยครับ ลมตั้งแต่เมื่อวาน ที่เดิมเนาะสาวเปีย
ค่ะ
ดอกบานแต่ดอกหนาดีครับ รกมากเลยทุกคน
ต้องได้แล้วนะดอกนี้
ใครก็ว่าแกงหวานเนาะ
ค่ะ
เห็ดองนกเหมือนเห็ดก่อเนาะสาวเปีย
ค่ะดอกเขาจะแข็งเหมือนเห็ดก่อค่ะ แต่ว่าดอกบานก็เปราะเหมือนกันเนาะ
เห็ดแดงก่อก็ยังมีให้เก็บทุกคน ดอกหนามากสาวเปีย เห็ดก่อหน้าแห้งครับ เดี๋ยวบ่าวไทยจะให้ทุกคนดูเห็ดบดขอนที่บ่าวไทยเก็บมา มันไม่เยอะครับทุกคนเลยเก็บเลย ไม่ได้ถ่าย
ดอกยังหนาเนาะ
ดอกหนามากเลยครับ
นี่ค่ะ อันนี้ปลายขาวค่ะ แต่แกงได้เนาะ ซุปได้ค่ะนี่
ดูทุกคน
รุ่นนี้รุ่นแกงค่ะเนี่ย
ไหนสาวเปียหยิบดอกจูมมาหน่อย ดูครับทุกคนหนามาก
ยังหนาแล้วเนาะเนี่ยค่ะ เห็ดน้ำหมอกอยู่ดอกหนา ดอกใหญ่แบบนี้แหละค่ะ
ทำไมไม่ออกเยอะๆเนาะสาวเปีย โอ้ยทุกคนดูเห็ดแดงก่อดอกนี้ ออกแห้งๆเนาะสาวเปีย ป๊อดเห็ดก่อแดง ดอกสมบูรณ์และใหญ่มากทุกคน
โอ้ย จะออกร้อนๆเลยเนาะ
ป๊อดขาลูกขาครับ สองดอกครับ เห็ดแดงก่อแบบเล็กเนาะสาวเปีย
ค่ะ ดินแห้งค่ะ น้องเลยไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ นะคะ
อีกดอกหนึ่งครับ เห็ดหลังแร่ครับ หมู่หนึ่งครับ เห็ดหลังแร่หรือเห็ดหน้าแหล่ครับ ดอกบานสวยเนาะ
ค่ะ
ดอกแข็งดอกหนามากเลยครับ วันนี้เห็ดห่างมากเลยครับทุกคน บ่าวไทยกับสาวเปียก็ยิ่งรีบๆอยู่ครับ จะรีบหาเห็ดรีบได้คลิปแล้วก็ จะไปหาเห็ดป่าบ้านหนองเม็กต่อครับผม อยากไปดูเห็ดขอนเนาะสาวเปีย
ค่ะ
โอ้ยดอกนี้สวยอยู่นะครับ ดินนี่แห้งมากแล้วนะครับทุกคน เห็ดนี่ฝืนออก น่าจะหมดแล้วนะเนาะสาวเปีย
ค่ะ
อ๋อสวยมากครับ
ยังสวยอยู่เนาะบ่าวไทย
เป็นดอกบานที่สมบูรณ์และสวยมากทุกคน
ค่ะ
เป็นหมู่เลยเนาะสาวเปีย
ค่ะ
บ่าวไทยกับสาวเปียขิงกันอยู่ครับว่าของใครหาเจอเยอะกว่ากัน
ของบ่าวไทยสองดอกกันนะคะ นี่
4 ดอกของบ่าวไทยยังไม่ทันได้เขี่ยดูเขี่ยดีอยู่ครับทุกคน สาวเปียทำเป็นเกทับบ่าวไทย ไปครับของบ่าวไทย4 ดอกเดี๋ยวไปดูของสาวเปียกัน ไหนขอดูหน่อยเถอะว่าขนาดไหน
ของสาวเปีย 1 2
ตรงบ่าวไทยยังไม่ได้ดูดีอยู่ทุกคน
นี่ 3เด้อ 4 5 นี่ 6นี่ 7 8
โอ้แดดส่อง มองไม่ค่อยชัด
9
โอ้ดูเต็มมือแล้วครับทุกคนของสาวเปีย
10ของสาวเปีย10 ดอกค่ะ
ป๊าดมีแต่สวยๆเลยครับ
ดอกนี้ไม่ได้เลยค่ะ แห้งไปเลย
ดอกหนึ่งครับ ดอกสวยมากครับ ยังมีดอกจุมจูไม่เห็นอยู่นะครับ แต่ตัวนี้เป็นจุ่มเลยทุกคน เป็นหมู่เลยครับ เห็ดหลังแร่ มีแต่ดอกสวยๆเลยนะครับทุกคน ดอกนี้โดนไอ้นี่ครับ โดนรากไม้ทับ ขึ้นไม่ได้แตก ดอกนี้สวยมากทุกคน แดดส่องนะสาวเปีย
ค่ะ
มองยากมาก หมานอยู่นะครับทุกคนตอนนี้ ป๊าดตรงนี้เป็นจุ่มเลยครับทุกคน อยู่กันเป็นกลุ่มเลย ยังมีเป็นหมู่ให้เห็นเนาะสาวเปีย
ค่ะ ดอกหลงเหลือเนาะ ตรงที่ใบไม้ปิดค่ะ
ดินนี่แห้งขนาดเลยนะครับ เห็ดนี่อยากหมดแล้วครับทุกคน
ป๊าด มีแต่ดอกสวยๆเนาะบ่าวไทย
น้องนี่สาวเปีย ป๊าดปานจับเรียงครับทุกคน เรียงตัวกันเป็นแบดบอยเลยครับ สวยมาก
โอ้ย
ดอกนี้ยิ่งสวยเลยทุกคน สองดอกครับผม
มีฝั่งนี้อีกบ่าวไทย
อ้าวมีอีกทุกคน ป๊าด สวยมาก
เรียงตัวเลย
ป๊าดเป็นหมู่เลยครับเห็ดองนก เมื่อกี้ก็ได้ดอกหนึ่งเนาะสาวเปีย
ค่ะ
ดอกอย่างสวยเลยครับแต่มีดอกเดียว
โอ้ย ขาติดรากไม้เนาะ
เก็บเห็ดองนกเหมือนเก็บเห็ดเผาะครับทุกคน สองดอกครับ ป๊าดขา ดอกสมบูรณ์มากทุกคน เอาละครับทุกคน ไปครับไปหาที่ปิดคลิปกันครับผม ตอนนี้ 9:30 แล้วครับบ่าวไทยกับสาวเปียกก็หายเห็ดประมาณชั่วโมงกว่าเกือบ2 ชั่วโมงเนี่ยแหละครับ วันนี้ก็รีบกลับบ้านนะครับเดี๋ยวจะรีบกลับไป ลงคลิปครับได้กี่นาทีก็ลงเท่านั้นแหละครับทุกคนได้เยอะได้น้อยก็ ค่อยว่ากันใหม่ครับบ่าวไทยกับสาวเปียกก็จะ กลับไปรีบลงคลิปแล้วก็ไปป่าบ้านหนองเม็กต่อด้วยครับทุกคน เผื่อได้เผื่อหมาเห็ดขอนเหมือนเขาครับ เอาละครับทุกคนตอนนี้ก็ได้เดินทางมาถึงช่วงท้ายคลิปแล้วนะครับ มาดูผลงานวันนี้ของบ่าวไทยและสาวเปียครับ เต็มต้าเหมือนเดิมเนาะสาวเปีย
ค่ะ
แต่วันนี้ได้ต้าเดียวครับทุกคน ถือว่าหมานอยู่นะครับสำหรับเห็ดหน้าแล้ง ฝนไม่ได้ตกมานานแล้วเนาะสาวเปีย
ค่ะ เห็ดก็เริ่มถอยแล้วค่ะ
ดินนี่แห้งมากเลยครับทุกคนวันนี้บ่าวไทยกับสาวเปียไม่ถึงยอดครับแต่ว่าได้ตะกร้าหนึ่งก็โอเคแล้วครับทุกคนมีแต่ดอกสวยๆครับเห็ด วันนี้ที่หมานๆก็จะเป็นเห็ดหลังแร่เนาะสาวเปีย
ค่ะ เป็นเห็ดหลังแรกค่ะ เห็ดอกนกก็หมดแล้วเนาะบ่าวไทย
เห็ดหลังแร่เห็ดหน้าแร่ครับทุกคนเห็ดองนกก็ได้พอประมาณเนาะสาวเปียแต่ว่าได้ไม่เยอะเท่าไหร่ครับเมื่อวานก่อนเมื่อมะรืน
ค่ะ
ได้อย่างเยอะเลยเนาะสาวเปียเห็ดองนก
เห็ดองนกก็เห็ดหลังแร่เนี่ยออกมาหลายวันแล้วเนาะ
เห็ดออกมาเป็นอาทิตย์แล้วครับทุกคนอาทิตย์กว่าด้วยเนาะ
ค่ะ
อีกอย่างเห็ดก็ออกแบบดินแห้งๆเนาะสาวเปีย
ค่ะ
ออกได้ขนาดนี้ก็ถือว่าดีแล้วครับทุกคน
ดอกยังสวยอยู่เนาะวันนี้
ช่วงนี้พ่อแม่พี่น้องคนอื่นเขาก็ไปวนเห็ดบดขอนกันแล้วเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวบ่าวไทยกับสาวเปียก็จะรีบกลับไปลงคลิปครับทุกคนแล้วก็
ไปดูเห็ดบดขอนอยู่ป่าบ้านหนองเม็กเนาะบ่าวไทย
จะห่อข้าวไปเลยเนาะเผื่อได้กลับเย็นครับทุกคนก็จะไปดูเห็ดบดป่าบ้านหนองเม็กเห็ดป่าบ้านบกก็มีเหมือนกันนะครับทุกคนแต่ว่า
ค่ะ บ่าวไทยกับสาวเปียไม่รู้ค่ะ
น่าจะอยู่สูงๆไปเลยเนาะ
ค่ะ
ที่แบบว่าบ่าวไทยกับสาวเปียไม่รู้ก็ต้องกลับป่าไม้ป่าถนัดแล้วครับทุกคนถ้าจะเป็นเห็ดบดขอนเห็ดผึ้ง สาวเปียก็จะรู้ห่มเยอะหน่อยครับ เห็ดบดขอนนี่ถ้าออกนี่ต่อให้ออกถ้าว่า ไม่ฟุกเดินไปชนไม่ฟุกเจอหรือว่าไม่รู้ขอนจริงๆนี่ก็ไม่ได้เนาะ
ค่ะ เพราะว่าเขาจะออกตามต้นบากแล้วก็ต้นชี
ต้นแคนหินเนาะ
ต้นแคนหินค่ะ
ช่วงนี้ก็จะเป็นเห็ดน้ำหมอกเห็ดดอกก็จะหนาหน่อยเนาะ
ค่ะ ดอกจะหนาดอกจะสวยค่ะ
แต่ก็ไม่รู้ว่าจะแบบว่าออกแบบขอนบินเหมือนรอบที่แล้วหรือเปล่าเนาะไม่รู้ว่า
สาวเปียกลัวแต่ว่าออกแค่แบบขอนนิดๆหน่อยๆเนาะ ออกห่างค่ะ ไม่ออกเยอะเหมือนรอบที่แล้ว
สาวเปียว่ากลัวว่าแบบออกแบบพอกระเทิงครับทุกคนแบบว่าไม่ได้ออกหนาเหมือนรอบไปแล้วแบบว่า ขอนจนแบบออกจนแบบขอนบินเนี่ยครับทุกคน เอาละครับผลงานวันนี้ก็ถือว่าเป็นที่น่าพอใจอยู่ครับทุกคนถือว่าหมาในระดับหนึ่งครับเต็มตะกร้าเหมือนเดิม เอาละครับ พิกัดป่าหมายที่บ่าวไทยกับสาวเปียมาวันนี้ก็ป่าบ้านบกนะครับตำบลห้วยข่าอำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลราชธานีครับผม คลิปของวันนี้ก็เป็นคลิปของวันที่18แล้วนะครับเดือนธันวาคมปีพ.ศ. 2565นะครับ สุดท้ายนี้นะครับถ้าเกิดพ่อแม่พี่น้องท่านไหนชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้บ่าวไทยและสาวเปียไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกผมนะครับ แล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกผมได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวไทยกับสาวเปียต้องขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องไปแค่นี้ก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ